สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเพนชวนเด็กมาทำกิจกรรมที่มีชื่อว่า ภาพลวงตาค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีหนึ่งนี่นะคะขวดโหลค่ะ น้ำเปล่าค่ะ กรรไกรค่ะ กระดาษสีค่ะ แล้วก็กาวค่ะ เด็กๆพร้อมจะไปทำภาพลวงตากันหรือยังคะ ถ้าใครพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเราจะมาวาดปลากับสาหร่ายนะคะ เพื่อตกแต่งขวดของเราค่ะ ใครพร้อมแล้วไปวาดกันเลยค่ะ เชิญค่ะเด็กๆ อ่า อันนี้ ปลา กับสาหร่ายของคุณครูเพนเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เรามาตัดกันเลยนะคะ การใช้กรรไกรนะคะเด็กๆ กรรไกรอ่ะเวลาเด็กใช้กรรไกร กรรไกรมีปลายแหลมและมีความคม ควรอยู่กับให้คุณพ่อคุณแม่คอยแนะนำนะคะ มาตัดเลยค่ะ เดี๋ยวครูเพนขอตัดสาหร่ายก่อนนะคะ เด็กๆคะปลาวาฬ กับสาหร่ายของครูเพนตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาแปะตกแต่งที่ขวดกันนะคะ ใครพร้อมแล้วเชิญค่ะ แปะแปะเลยค่ะ เราต้องแปะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่เราวาดเนี่ยค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ สาหร่ายกับปลาของของคุณครูเพนตัดและตกแต่งติดที่ขวดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาใส่น้ำกันนะคะ ให้เด็กสังเกตภาพปลากับสาหร่ายจะใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงเมื่อเราใส่น้ำลงไป และมองผ่านแบบนี้นะคะ เชิญค่ะ เด็กๆ ดูภาพลวงตาของเราสิคะ เป็นยังไงคะ ปลากับสาหร่ายใหญ่ขึ้นไหมคะ ลองดูสิ อ่า ว้าวว้าวว้าวใหญ่ขึ้นจริงๆค่ะ ประโยชน์จากกิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กรู้จักมีความคิดสร้างสรรค์ในการ วาดภาพ แล้วก็ตัดเพื่อมาตกแต่งขวดค่ะ และรู้จักการสังเกตด้วยค่ะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ